กราบสวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PHETSWIP TV นะฮะทุกคนครับซึ่งหลายคนก็รู้ดีนะฮะว่าตอนนี้นะฮะมี Battle Pass เข้ามาใหม่นั่นเองนะทุกคนซึ่งปืน MK2 นะก็อยู่ใน Battle Pass นี้นะสำหรับใครที่อยากได้หรืออยากลองนะฮะสามารถไปเติม Battle Pass หรือเปิด Battle Pass นะฮะได้ทั้งพรีเมียมและแบบธรรมดานะฮะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะผมก็อยู่ที่เวลที่ 24 เลยฮะส่วนปืน MK2 นะฮะ ที่หลายๆคนใฝ่หานะฮะก็อยู่ที่เลเวลที่ 21 นะฮะสำหรับใครที่อยากลองซื้อนะฮะก็มีซื้อนะครับผมหรือเราจะซื้ออัปเกรดเวลเลยก็ได้นะฮะ ต้องบอกว่าปืน MK2 นี้ผมให้ค่าไปทาง คล้ายๆปืน ICR1 พวกนี้นะฮะแต่มันจะมีข้อดีต่างจาก ICR1 ยังไงนะเดี๋ยวเราตามมาดูในคลิปนะฮะหรือคลิปเต็มๆแล้วผมจะเล่นให้ดูความเดือดของมันและ MK2 นะว่ามันจะสวนพวก AK117 หรือปืนต่างๆได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับไปกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เลือกใช้เป็น MK2 นะฮะต้องบอกว่าของแต่งนี่ใครที่อยากได้ก็รอดูท้ายคลิปนะครับทุกคน บทที่ผมเลือกเล่นก็จะเป็นเนี่ยฮะ Domination เช่นเคยครับผม สวย ผมลองเอามาเดินเกมดูนะฮะ จะไปในคิว
มีอีกไหมไอ้งามไส้ พี่ไม่ได้แพ้
เฮ้ย ไม่มีคนเลงรอเฉยเลย
แต่พี่ออมให้
คือปืนนี้ผมเลือกเข้ากับธีมตัวผู้หญิงที่อยู่ใน Battle Pass นะครับทุกคน ค่อนข้างได้จริงจังแล้ว
Surprise, motherfucker. Nope.
โอ้โหไม่เลงรอว่ะครับโอ้เกินไปว่าพวกเองไม่รู้ดีเกิน นี่ไง ตึงคือเกมตึงมาก เราต้องฆ่าตัวตายเพื่อรีเลือดนะครับทุกคนคือสถานการณ์มันแบบค่อนข้างที่กดดันนะครับทุกคน ผมจะพยายามเล่นให้เหมือนที่แข่งเลยนะ
Nope, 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 nope.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น <laughs> เด็กๆไปน้อง
101ตายโอ้ สาวแท้แล้ว ได้เดิน AR เช่นเคยฮะ นี่เจอพวกหมอบ นี่คือเหตุผลที่ผมเล็งประมาณหัวเข่านะเวลาเจอแรงตึงๆนะ ต้องมาตุ๋ยนะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่เดินกลางฟรีเกินไปนะ โอ้ยังโดนตุ๋ยอีกว่ะ ผมอุตส่าห์แบบพลิกเกมให้เพื่อนนะคือผมพยายามอ่านเกมขาดนะฮะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้โหยังโดนตุ๋ยว่ะ เอาหน่อยดิเพื่อนโอ้โห18สวรรค์ส่งมา สวย เหลี่ยมดีจัดอ่ะ โอ้โหคือเขากดรัวๆคือเขารู้นะว่าผมจะโดดไปยิงนะทุกคน เดี๋ยวได้แล้ว เราต้องมารอดูกันเกมหน้านะว่าพวกเราจะพลิกได้หรือเปล่า
Wow.
ก็เล่นดีนะ MK อ่ะ มันจะเป็นแบบ feel ICR นะครับทุกคน โอ้โหผมยิงไม่โดนว่ะ จบไปครึ่งแรกแล้วครับคน MK2 ผมว่าก็ทำได้ดีนะสำหรับแบบสายยิงแบบเรื่อยๆเดินยิงนะ support ทีมนะครับ แต่ damage ผมว่ามันยังคงไม่มากพอนะทุกคน คือตอนนี้ผมยิง top form สุด ในเกมนี้ละ
Nope.
โอ้โหผมโดนลุมยิงนี่ว่ะ ต้องเดินลายใหม่คือตอนนี้คือเราโดนใน A หนัก เขาอย่าไฟผมละ ไปยูวีเพื่อนไป สวยทำดีๆ เฮ้ยเพื่อนไม่ดูหลังให้เลยอ่ะ ยืนหน่อยดิ อ๋อดูดิเป็น AR แต่มายืนถ่วงอย่างเนี้ยคือมันไม่ช่วยอะไรนะครับทุกคนผมบอกไว้ก่อนนะสำหรับใครที่คิดที่จะเล่น AR แล้วยืนหลังคานะครับ มันช่วยได้แค่มองครับเต็มที่แล้วก็เรียกเพื่อนนะฮะ แต่มันยืนตัดอะไรให้เพื่อนไม่ได้นะ หน้า A หน้า A หน้า A ต้องเดินหน้า A เยอะนะครับเพราะว่าเขาจะโถมตรงกลางเยอะไปหน่อยเห็นไหมฮะเพื่อนเกิดอะไรแล้วก็อยู่หน้าเกิดตัวเองมันจะทำให้ทีมตัวเองเสียนะครับส่วนใหญ่ Double kill สวยป่ะ MK2 แม่งทำได้ดีจัด MK2 พา comeback ว่ะ Nice
Enemy airstrike incoming.
รีแต้มหน่อย โอ้โหโดนยิงแต่ด้านบนก่อนเลย เกมมันตึงมากทุกคนคือแบบตึงจนผมต้องเล่นเอาจริงให้ทุกคนดูอ่ะ คือนี่ยังเป็นแค่ MK2 นะถ้าผมได้จับAK117 Holiday นะต้องบอกว่าเละ นี่โม่อีกแล้ว
We tied for the lead.
มันไวนะผมว่าคล่องตัวแล้วเป็นปืนที่แบบค่อนข้างที่คล่องตัวนะ
All positions locked down.
โอ้โหกดลงหัวไม่ทัน ลากหัวเลยเพื่อน
Losing Bravo. Friendly airstrike incoming.
ไม่มีคนเล็งดีเต็มกราฟครับ
Lost Bravo. We're almost there. Keep it up. Friendly XS-1 Goliath incoming.
ฆ่าตัวตายดีกว่า
Friendly XS-1 Goliath is landing.
เพราะว่า เดี๋ยวต้องรีบมาเกิดดีกว่านะฮะ
Online.
มันจะช่วยเพื่อนได้เยอะนะครับทุกคน Come back เก่ง
UAV has been destroyed. We lost Charlie.
Nice
Capturing B. Keep on them. We're winning this one. Losing B.
สวย
Enemy airstrike incoming.
ได้อยู่คะแนน
Careful.
เป็นเกมที่แบบว่าเล่นแบบจริงจังให้ดูเลยนะ ได้อยู่
Friendly airstrike incoming. Capturing C. Our XS-1 Goliath has been destroyed.
สวย โอ้โหโคตรตึงนะทุกคนต้องบอกว่า MK2 พาเพื่อนๆ comeback ได้นะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเห็นของแต่งที่ค่อนข้างที่คล่องตัวและยิงสวนได้ทันไวและไวขนาดนี้นะครับทุกคนสามารถรอดูได้ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับปืน MK2 ที่อยู่ใน Battle Pass นะฮะต้องบอกว่าสำหรับใครที่อยากได้นะฮะมันมีปลดล็อกอยู่ที่เลเวล 21 นั่นเองนะทุกคนเราสามารถเปิดได้ทั้งแบบ 2 CP นะเราสามารถเปิดแบบธรรมดาหรือเปิดแบบพรีเมียมก็ได้นะครับหรือใครที่อยากเลเวล 50 เร็วๆก็สามารถอัปเกรด Battle Pass จนถึงเลเวล 50 ได้นะทุกคนต้องบอกว่า MK2 กระบอกนี้นะเขาไม่ได้ให้มาแค่กระบอกเดียวนะฮะมันจะมีเลเวล 50 นะครับทุกคนให้เป็น skin สีแดงนะฮะและมีเอฟเฟกต์การตาไหลวิ่งเหมือนไฟที่ปรากฏอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนแต่ผมยังไม่รู้นะต้องบอกว่าของที่เขาแต่งมาให้แบบนี้นะมันจะดีจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้นะของแต่งที่ผมเล่นไปในคลิปนะฮะผมจะเปิดให้ดูนะว่าผมใส่อะไรบ้างครับนี่ฮะก็มีตามนี้เลยนะสำหรับใครที่อยากไปลองแต่งและลองเล่นดูบ้างนะต้องบอกเลยว่าเฟี้ยวสุดๆความแม่นยำอยู่ที่ 4 นะในระยะการยิงนะผมปรับให้อยู่ที่ 86 นะฮะสำหรับใครที่อยากลองก็ยังไงก็อย่าลืมมาลองแต่งแบบผมดูนะครับต้องบอกว่าเฟี้ยวสุดๆนะสามารถสวน AK117 ได้ด้วยคือทุกคนต้องบอกว่ามันดีจริงๆนะเมื่อกี้ผมทดลองได้แบบเฟี้ยวหรือแบบจริงจังให้ดูนั่นเองนะครับทุกคนคือต้องบอกว่า MK2 สามารถพาทีม comeback ได้นะครับคือทั้งแก้เกมทั้งพาไปดักจุดของ AR นะครับต้องบอกว่าเฟี้ยวสุดๆนะครับสำหรับใครที่อยากลองก็อย่าลืมมาเปิด Battle Pass เพื่อปลดล็อกปืน MK2 กันนะฮะต้องบอกว่ามาแล้วมาเลยนะฮะไม่สามารถไปหาเปิดยิงอีกได้นะครับทุกคนต้องรีบจับจองเลยนะทุกคนสำหรับใครที่สายยิงชิลสายยิงเรื่อยสายเดินเกมนะแนะนำมาฮะ MK2 ครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะหรือใครที่อยากชมผม live stream แบบสดๆนะฮะสามารถไปรับชมได้ที่หน้าแฟนเพจ PHETSWIP TV นะครับเรามีแฟนเพจหรือทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะผมเองนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย